สวัสดีครับพี่น้องครับได้เวลาเช็คเสียงเช็คซาวด์แล้วครับ ตอนนี้พามาหาครับมาจกเอาเข่าอยู่หลังห้านครับ ไปสู้บอสโจสู้พี่แมนวันนี้วันเพิ่งถ่าย MV เสร็จครับฝากพี่น้อง วันที่ 25 นี้ครับ คนเมาก็มีหัวใจครับ ทางช่องสาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดนะครับ ถ่าย MV เสร็จหมาดๆครับ จะไปกินข้าวอยู่หม่องถ่าย MV ครับ พาแอดมินมาหามาเอาเข่า
จะอยู่สมุทรสงครามสายน้ำแม่กลองเกี่ยวใจให้ลงแดนงามเพียงเมืองสายน้ำสามเวลาพลา
เสียงน้องโซเฟียนะครับ
เลี้ยงล่างพาเดินผู้ไทยแล้วก็เถินยามมองอีหนอถ้าสองเขาจ้องมองตาหายาง ยางยางยางขยางอยู่ข้างน้ำเที่ยวล่องไปสองเขาได้ว่าลองพอผ่านแล้วบอกมาแก้วหัวใจเพื่อนบ้านขอเป็นวาดมาห่วมสองน้ำพออยู่เอียงกระดอนักเจ้าขอเอ้ย ดอกเอ้ยหัวใจไอ้มีองค์เป็นมุมมองเพื่อจะหาไปละมือให้คิดไปหลายคนพอหัวใจยามบ้านอยู่ไกลน้ำกับน้ำเสือยับใสน้ำกับน้ำเสือยับใสให้สมดังใจของอายแม่พร วอนวอนน้องวอนรักน้องกับพี่ลูกขอคุณบารมีองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณ วัดจุฬามณี ยามลูกนี้จากกันขอให้อุปสรรคอย่ากันรักผูกพันกับสาวแม่กลอง ลำหัวละพัดมาตามต่อใจมองยามอายสิอวยสาวพันสวยภาคอีสานบ้านอายหลายสอดแก่อีนางถึงเส้นทางก็ไกลกันแต่เกิดบอกไกลเกินถ้ามีใจไว้มันกับอีสานอายจะคืนไปใหม่ผูกพักหัวใจไว้น้ำดอกผู้สาวแม่กองมาคนโกบ่ดอกสิโงมาหาดอกมาหาน้องเออ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สบู่สมุนไพรอิงออนสวยจริงต้องอิงออนวันนี้ แจกฟรีค่ะ ขอบคุณครับขอบคุณครับเอาหยิบเอาคนละก้อนครับหยิบเอาคนละก้อนมีจำนวนจำกัดนะจ๊ะสบู่สมุนไพรแท้ วันนี้มีจำนวนจำกัดพี่น้องเอาผู้ละก้อนแล้วจะผู้ละหยุ่มเนี่ยมันสิบคูกัน เออ ท่านบ่นอลูกข่อยเรียนบูคนมานี่นะ ท่านบ่ท่านบ่ผู้ละก้อนผู้ละก้อนยังสิคูกัน กับสบู่สมุนไพรอิงออนนะครับ หากท่านใช้แล้วติดอกติดใจอย่าลืมนะครับ ไปที่ร้านสะดวกทั่วไปเครื่องตกทั้งพุ่นกับพร้อมกัน
พี่มอสไม่อุ๋งอิง
พูดพูดเอาบ่ท่านบุญยุพื้นบุญอีกตัวหนึ่ง
ไม่ดัง
นี่ ผู้ละก้อนผู้ละก้อนบ่แม่นไอ้ผู้ละหยุ่มเนี่ยเบิดพอดีโอ้ยเบิดพอดีแล้วบัดนี้ ขอบคุณครับ เบิดแล้วเอาจังสิ ขันผู้ใดผู้ใดสบู่สมุนไพรยิงอ่อนมองไปด้านหลังครับร่มสีแดงๆครับเครื่องดื่มโสมโมที มีดีเพราะมีซิงค์และแอลคาร์นิทีนวิตามินบีผสมสารสกัดจากโสม ขวดง่ายๆแค่10 บาท แต่วันนี้เราไม่ เอาคือว่าปาก ไม่บ่ดังพอมอด
แต่ว่าสัญญาณมาเลยเหรอ
ใต้ไม่คือบ่ดังเนาะใต้ใต้ครับ
ครับ มาเล่นอยู่บ้านหนองตะโหมนะครับ อำเภออาจสามารถจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับมื้อนี้ครับ
ติดไป ยังไม่ติดเลย
พี่น้องเขามาลายเต็มแล้วครับ
เออติดแล้ว เครื่องดื่มโสมโมทีมีดีเพราะมีซิงค์และแอลคาร์นิทีนวิตามิน
บีค่ะ
ผสมสารสกัดจาก
โสมค่ะ
วันนี้
ยังไม่ขาย
ปกติแล้วทั่วไปนะครับ ปกติแล้วทั่วไปเราจำหน่ายขายขวดละ
10 บาท
แต่วันนี้เราไม่
ขาย
นะครับอยู่ทางด้านหลังพี่น้องครับมองไปด้านหลังแล้วเดินไปต่อแถวอายุตั้งแต่
18 ปีขึ้นไปค่ะ
แจกฟรีคนละ1ขวดจำนวนจำกัดยางไปเลยพี่น้องครับ
1 ขวด
ร่มสีแดงๆไล่ๆนั่นแหละพี่น้องครับ ไล่การเฮิมไล่การเฮิม เดินไปได้เลยนะครับ อายุ 18 ปีขึ้นไปไปที่บูธงานของเรานะครับ กับเครื่องดื่มโสมโมที แจกฟรีแจก
สวัสดีบ่าวโจ้ดีไซน์ด้วยนะครับพ่อใหญ่คำผานด้วยครับมื้อนี้เจ้าภาพไง พ่อใหญ่คำผาน สุดยอดเลยมื้อนี้ครับ
โอ้สุดยอดที่นี่เสีย ตั้งแต่จัดงานมาถือว่าสนามปราบเซียน
ครับ
มาหลายวงแล้ว
ครับ
มือนี้แต่เช็คเช่าซื้อๆพี่น้อง ทะลุมิติอิลิ แล้วข้างนอกอีกกว่าพันคน
ครับ
ทยอยมาเรื่อยๆ
ครับ
ละอายเอ๋ยน้องนี้ฮักเล่นเล่นบ่เป็นได้ อายเยาอ่านพาลมมาหยอกไก่ และยานแต่ว่าปากหมอ นั้นมาลอ ให้หมด ตาย ขอบคุณค่ะ
นะครับ มาอยู่ครับ อยู่ในบ้านอยู่เดี๋ยว
บ่นอ ลาว่าแม่นบ่ทอยคำน้อยใจ เห็นหน้าว่า เอิ้นให้นักเอิ้นแฟนของอาย
ครับขอบคุณหลายๆครับ
และยานว่าใจบ่ใจ เว้าหลายจังพาน้องลง สาวไทยบ้านกลางนา ย่านมาสิขาดลาดลง อย่ามาตีแถลงลง เกี่ยวขาคือมาหยอกไก่ สาวบ้านนอกนา ภาษาซื่อๆดอกอาย และยานว่าตัวหัวใจ ให้หลงคิดนำน้อง คือตัวน้องพี่ลงพระบาทเนี่ยอยากเป็นตาคือตัวน้องพี่ลงพระบาทเนี่ยอยากเป็นตาคือหาทางที่อันมันเอ็นลงน้องความใจจังเป็นอายว่าไงเอาเหลือหาทางพระมาให้มาไกลเจ้าจะไว้อย่าสูนกายเด้อพี่เจ้าจะไว้อย่าสูนกายเด้อพี่อาการแบบนี้จักสิเอินว่าจังได อยากเอิ้นอายว่าหลายใจได้บ่น้ออายเกี่ยวใจผู้ใดแน่ ตามที่สาวหลายคนอยากอายหล่นสไตล์อายแม่ คงใจอ่อนอ่อนแอ นั่นแหละว่าอยาก เอิ้นว่าคนหลายใจ ใช่ไหมใช่ไหมของใครก็หวานตา เคยได้เห็นจังจัง อย่าหลายครั้งจนขานกล้าว่า หลงไหลใจผู้ใดมาเกี่ยวปากปากหวานมาหา แบบใดนอใจของอายแบบใดนอใจของอายทั้งหลายทั้งเกี่ยวทั้งแม่หักตัวหรือว่าหักแท้ในแน่จังไม่จริงไม่หลงซึ่งที่ละภาพใจไม่มันไม่ก็ใจกันละภาพมันไม่ใช่ อยากเอินว่าคนหลายใจ แม่เด อาย ขอบคุณค่ะ
เอาฝากพี่น้องอย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วนะครับ วันที่ 26 ถึงวันที่ 3 ครับ 900 บาท บัญชีเดิมเงื่อนไขเดิม ทักมาที่สาวน้อยเพชรแพงแฟนเพจครับ
ขอบคุณค่ะ